ท่นานสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายต่อที่นี้ไปอาตม,มาจะขอนำปฏิปท,ทาเพื่อปฏิบัติเพืพ่อสมาบัติแปดมากล่าวกับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายต่อสำหรับสมาบัติแปดเริ่มตน้นว่าด้วยปทวีกสิน เข้าใจว่าปรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะมีความรู้สึกว่าการแนะนำในดุเกินไปแต่ความจริงเขาได้โปรดทราบว่าการเจริญพระกรรมฐานในพระพุทธศาสนานี่มี4ระดับด้วยกันคือหนึ่งระดับสุขวิปัสสโกแบบนี้ทำแบบสบ,สบายไม่มีอาการเคร่งเครียด แต่ก็เป็นผลดีในการที่จะเข้าถึงมรรคผลได้ง่ายตั้งแต่ทตว,วิโชชลพิญโญปริสัมพิทัพปรตสามระดับนี้จะทำกันแบบสบายสบาย,บายไม่ได้ก็ต้องว่ากันเคร่งเครียดถ้าจะพูดกันไปตามความจริงแล้วการเจริญสมาบัติ8ก็อยู่ในขั้นของการเจริญทีว,วิโชนั่นเอง อารมณ์เครียดนี่ยังไม่มากแต่หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทไปเจริญดั้งกรกสินสิบเพื่อธรรมปัญญาสมาบัติจะหนักกว่านี้มากดังนั้นปฏิปทาที่จะทำเพื่อสมาบัติแปดก็มีอาการไม่ต่างกับทำเพื่อวิชาสามเพราะสมาบัติแปดทำเพื่อปฏิสมิทายาน ตเห็นว่าจะมาพูดรู้สึกว่าจะให้เร่งรัดให้เคร่งเครียดมากเกินไปทำหนักกันมากเกินไปเขาเขาโปรดทราบว่าพระอรหันต์ปริสัมมิทายานนั้นเป็นพระอรหันต์ขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนาในด้านที่มีความสามารถสําหรับการตากิเลสอรหันต์ขั้นสุขวิปัสสโกติวิโชชะละพิญโยปริสัมมิทัปโต ย่อมตัดกิเลสได้เสมอกันมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องเสมอกันแต่ดูว่าความรู้พิเศษหรือความสามารถพิเศษนั้นขั้นวิชาสามมีความรู้พิเศษดีกว่าสุขวิปสัสสโกอภิญญาหกมีความสามารถดีกว่าวิชาสามปริสัมพัทธป,ปโตปิทัพป,ปโตหรือว่าปริสัมมิทายาน ย่อมมีความรู้พิเศษความสามารถพิเศษคลุมทั้งหมดแล้วก็ทรงพระไตรปิดกคือมีความรอบรู้ในพระไตรปิฎกเพียนั้นแต่ว่าการฝึกจริงๆในพิญญาหกฝึกหนักกว่ามากอันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องที่จะปฏิบัติต่อไปในตอนที่แล้วได้พูดมาถึงอุกหานิมิต อกหันิมิตท,ที่ผ่านมาเนะรู้สึกว่าเป็นอกหันิมิตเบื้องตน้นยังไม่ใช่โอกหันิมิตหนักเมื่ออกหันิมิตปรากฏถ้าพูดถึงด้านกำลังสมาธิเขาเรียกว่าอุปจาระสมาธิถ้าก็พูดถึงฌานก็เรียกว่าโอปจารฌานอันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททหลายเข้าใจไว้ด้วย ปรเดี๋ยวใครเข้ามาพูดกันเข้าจะเกิดความไม่เข้าใจว่าอกหานิมิตถ้าไดกเป็นชานได้ยังไงก็ต้องตอบว่าเรียกวอุปจารฌชานถ้าียกเป็นนิมิตได้ยังไงก็ต้องตอบว่าเรียกวอุปจารนิมิตสําหรับอาการที่จะเข้าถึงอุปจารนิมิตอุปจารฌชานหรือว่าอกหานนิมิตนี้มีอาการมากอยู่ดางนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลาย ที่จะปฏิบัติเพื่อสมาบัติแปดสำหรับกระสินกองนี้แรือกองไหนก็ตามเหมือนกันหมดอาการจะมีการเหมือนกันหมดเรื่องของกระสินก็ทราบอยู่แล้วว่าเนื่องโดยฤทธิ์และเนื่องโดยกำลังจิตสูงจะต้องมีการกระทบกระทั่งมากในเมื่อจิตเข้าถึงอุกหานนิมิตเบื้องตน้นคือเริ่มมีสีขาวน้อย,อยดินเป็นสีอรุณ แต่ว่าดิ่งกับกลายเป็นสีขาวน้อยๆขึ้นมาเราจะสามารถบังคับให้ใหญ่ก็ได้บังคับให้เล็กก็ได้นี่เป็นอุกหธรนิมิตน้อยๆอันนี้เมื่อสมาธิด,ดีขึ้นความจริงภาพนิมิตกสินนี่ก็เป็นการวัดภาพสมาธิของจิตนั่นเองไม่มีอะไรเหนือนอกไปจากนั้นเราจะรู้ได้ว่า จิตของเรามีสมาธิมากหรือน้อยเพียงใดอยู่ที่ภาพนิมิตของกสินถ้าสมาธิดีขึ้นภาพนิมิตก,ก็จะมีขาวขาวมากขึ้นใสมากขึ้นตามลำดับจนกระทั่งขาวหมดตัวขาวหมดตัวมองแลดูเป็นแท่งทึบเราจะบังคับให้ใหญ่ก็ได้บังคับให้เล็กก็ได้ธรรมทิยาัย ให้สูงห,หรือจะให้ต่ำยังไงก็ได้ทั้งหมดใ้อยู่ข้างหน้าก็ได้จะให้อยากอยู่ข้างหลังก็ได้เมื่อการฝึกกระสินต้องฝึกกันแบบจริงจังจะไปนั่งอยู่ที่ไหนก็ตามจะไปนอนอยู่ที่ไหนก็ตามจะไปอยู่ที่คนมากจะไปอยู่ที่คนน้อยอยู่ที่ไม่ไม่มีคนเลยมีเสียงเจาะแจกจอกแจหรือว่าเดินไปทางไหนมาทางไหนก็ตาม ในกลุ่มหมู่คนมากหรือไม่มีหมู่คนเลยต้องมีใจเสมอกันคำว่ามีใจเสมอกันก็นหมายความาสามารถจะจับเอาภาพกระสินขึ้นมาเมื่อไรก็ได้นึกขึ้นมาปับภาพกระสินปรากฏนี่ความคล่องต้องอยู่ในระดับนี้แล้วท่านจะมาแก้ตัวบอกว่าเวลานี้กำลังป่วยไข้ไม่สบายมันอืดมันเสียดมันหนัก มันปวดท้องหนักปวดหัวหนักปวดขาหนักร้อนจัดไข้สัน่นจะบอกว่าจับภาพกระสินในเวลานั้นไม่ได้เพราะวอาการข้างกายไม่ดีตอบอย่างนี้ไม่ได้จะต้องตอบได้ว่าไม่ว่าการอย่างใดมันจะมีกว่ากับกายทั้งหมดถ้าเราต้องการภาพกระสินอะไรจะปรากฏทันทีนี่ความคล่องของกระสินต้องถึงระดับนี้ ยิงจะใช้ได้แล้ถ้าคล่องถึงระด,ดับนี้แล้วเราจะฝึกแบบวิเตวิโชว,วิชาสามสร้างทิฏฐิคุยานเราก็ทําได้ <c oughs> าการสร้างทิฏฐิจุกยานก็ได้ยานแปดอย่างคือทิฏฐิจุกยานหนึ่งจตูปปาติยานเจตูปริย,ยาน โเพนิวาสานุสติญานอาติตตังสิญาณอนาคตังสิญาณปัจจุปนังสิญานและยะถากรรม,มุตายานตอนนี้เราสามารถจะฝึกกันระยะนี้แหละสําหรับทิพยคุยานเป็นต้นแต่ว่านี่ท่านต้องการปริสัมมิทายานก็จะขอเว้นไว้ถ้าอยากทราบเรื่องทิพยุคุยานวิชาสามอภิญญาหกก็ไปดูในด้านวิชาสามและภิญญาหก เมื่อสมาธิเข้าถึงจุดนี้ท่านทั้งหลายฟังเรื่องราวของพระขานุจิริยะมาแล้วก็จงเอาปฏิปทานั้นมาไปปฏิบัติคือคำว่าตายคำว่าไม่สบายคำว่าลำบากเรื่องของชีวิตเราจะไม่ต้องคิดถึง มีอารมณ์คิดอยู่อย่างเดียวว่าถ้าเราจะทรงความดีแล้วมันจะตายไปเสนเวลานี้ก็เชิญเรื่องชีวิตเรื่องความตายเรื่องอันตรายเราจะถือว่ามีความไม่สําคัญความสําคัญมีอยู่ว่าการทรงกระสินเท่านั้นถ้าเราสามารถทรงกระสินได้เป็นความดีของเราแล้วถ้าตายไปเวลานี้ อย่างเลวที่สุดเราก็ดีกว่าปัจจุบันอย่างน้อยที่สุดเราเป็นเทวดาหรือถ้าเกสินเป็นชาสมาบัติเราก็เป็นพรหมมาช่วงนี้เป็นช่วงสําคัญที่จะมีอาการต่างๆเกิดขึ้นบรรมดาท่านทั้งหลายเพราะว่าเกสินเป็นเรื่องที่เป็นสมาธิมีกําลังใหญ่บางอาการทางกายยังมีอาการแปลก อย่างหนึ่งอยู่ๆก็ขนลุกสู้สาขนพองสยองกล้าวคล้ายๆกับกลัวอะไรอย่างหนัก <c oughs> อย่างนี้ก็ดีบางทีก็จะมีน้ำตาไหลพรากมันอยากจะไหลก็ไหลนึกถึงภาพกระสิงขึ้นมามันไหลก็ไหลเมื่อนั้นบางทีก็มีอาการกายโยกโครงโครงไปโครงมาโครงข้างหน้าโครงข้างหลังคล้ายๆหัวจะกระ,ะ,ะทบกระทบพื้น หรือมีอาการหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนเร็วพลื้เหมือนกับลุกขังแต่จับจิตยังจับอยู่ในภาพกระสินเป็นปกติบางทีก็มีอาการสั่นคล้ายกระปุกพระบ้างมีตัวลอยขึ้นไปบรอากาศบ้างบางคราวก็มีอาการสู้ซาหเหมือนกนตัวโปร่งตัวใหญ่หน้าใหญ่แต่ข้างในเบารู้สึกว่าภายในร่างกายจะไม่มีอะไรเลย ถ้าการอย่างนี้เกิดขึ้นกับท่านถือว่าเป็นเรื่องปกติรวมความว่าการทางกายมันจะมีอะไรก็ช่างเราไม่สนใจสนใจอย่างเดียวคือภาพกระสินอาการที่มันเกิดขึ้นอย่าไปสนใจจนคิดว่ามันจะตายก็เชิญตายเรื่องชีวิตไม่มีความหมายจะตายเมื่อไรก็เชิญเป็นของเล็กสำหรับเรา ของเลขขง็กกรเพาะอะไรเพราะว่าเราไม่มีความห่วงใยในชีวิตต้องการห่วงใยอย่างเดียวคือความดีตอนนี้ต้องจําให้ดีจําแล้วก็เอาไปประพฤติปฏิบัติไี่ก็อย่ามาถามต่อไปว่าการทางกายมันเป็นอย่างนั้นไะกายทางกายไปอย่างนี้เป็อย่างไงอย่าอย่าถามต่อไปเพราะว่าการฝึกเพื่อความดีในระดับเข้มแข็งในด้านของกรรมฐา,านนี่ เราดูในพระสูตรพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนมากทรงสอนเล็กน้อยเท่านั้นแล้วเขาก็ทํากันจนได้ผลเหมือนกับพระลูกชายในช่างทองพระพุทธเจ้าทรงแนะนํานิดเดียวว่าจงนําดอกโบวสีแดงนี้ไปปักเข้าที่กองทรายแล้วก็ลืมตาดูดอกบัวหลับตาจําดอกบบวนึกภาพดอกบัวเพียงเท่านี้ ท่านก็ไปปฏิบัติจนทั้งมีผลไม่มีใครก,กลับมาถามพระพุทธเจ้าอีกรู้ว่าหลายท่านด้วยกันยังท่านคานุรุจิริยะท่านนี้ก็เหมือนกันท่าก็โทษท่านพาหิยะนะชื่อนี้ก็จะบอกผิดไปนตนั้งแต่ต้นว่าท่านพาหิยะชื่อเดิมของท่าน ท่านประับคำสอนจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทเจ้าที่พึงว่าเจ้าเห็นรูปจงมีความรู้สึกว่าเพียงแต่การเห็นรูปเท่านั้นเท่านี้เองท่านก็บรรลุมรรคผลเพราะว่าท่านไม่ได้ฟังเปล่าใช้ปัญญาด้วยแน้วท่านองค์นี้ก็มีความรู้สึกในชีวิตอยู่เสมอว่าช่วงเวลาครู่เดียวเท่านั้นที่พระให้คอยพระพุทธเจ้า มาเวลานี้พระพุทธเจ้ากําลังไปบินาบาตคอยครู่หนึ่งพระองค์ก็เสด็จกลับท่านจะได้พบแต่ว่าท่านกลับตอบว่าข้าพเจ้ากับผมไม่ทราบว่าชีวิตของก็ผมก็ดีชีวิตของขของค์สมเด็จพระชินสีก็ดีจะต้องตายลงไประหว่างที่คอยอยู่นี้หรือไม่เป็นอันว่าท่านมีความอะไรในความดีมากกว่าอะไรในชีวิต จึงได้ติดตามองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไปในสถานที่บินบาบาไปถึงกราบแล้วก็กอดเท้าไว้แน่น <c oughs> ขอพระองค์ทรงแสดงพัะธรรมเทศนาพระพุทธเจ้าทรงยับยั้งเพราะกำลังปีติเขาแก่กล้าเกินไปถึงสามวาระจรึงได้ตัดธรรมเทศนาว่าพาหิยะเธอเมื่อเห็นรูปแล้วจงเป็นได้เพียงศักตะวเห็น เทเท่านี้เขาท่านก็บรรลุมรผลเป็นอันว่านักปฏิบัติพระกรรมาฐานจริงๆเขาเอาตามคำแนะนำของครูบาอาจารย์แล้วก็ใช้ปัญญาด้วยคราวนี้เรามาพูดกันต่อไปว่าการที่มันจะปรากฏกับจิตอีกนั่นก็คือภาพแสงสีต่างๆในขณะที่จเจริญกสิน ถ้ามีภาพแสงสีใดๆที่ปรากฏมานอกเหนือจาก,กสินที่เราต้องการ <c oughs> รืก่กสินอะไรก็ช่างเราต้องการกรสินอะไรอยู่ภาพอื่นปรากฏขึ้นมาเราจะปฏิเสธทันทีไม่ยอมรับนับถือภาพนั้นๆถ้าไปยอมรับนับถือเข้าก็แสดงว่ากำลังใจของท่านไม่ทรงตัว ท่านไร้สัจจะในการทรงกำลังใจเพราะว่าภาพที่ปรากฏท่านเรียกว่ากสินโทษเพราะว่าเป็นกสินที่ปรากฏอาการหลอกหลอนนี่อย่างหนึ่งจงจำไว้ <c oughs> ในเบริการต่อไปภาพอีกอันหนึ่งก็คือภาพที่มีความสวยสดงดงามจะเป็นภาพคนจะเป็นภาพสัตว์จะเป็นภาพวัตถุก็ตาม ถ้าปรายกดขึ้นจงอย่าสนใจเนียกรวมความไม่สนใจอะไรทั้งหมดนีม่มีอาการนนัหนึ่งบางท่านพบในแก่แสดงอาการโหดร้ายของคนที่มาแสดงตนให้ปรากฏมามากคนบ้างมาน้อยคนบ้างทําท่าจะบีบคอบ้างทําท่าจะฆ่าบ้างแสดงการหลอกหลอนบ้างท่านก็เฉยเสีย ถือว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตายก็เชิญถ้าเราตายลงไปเวลานี้อย่างเล็วเราก็เป็นเทวดาอย่างดีขึ้นไปเราก็เป็นพรหมแน่ในจอย่าลืมนะ้าแต่มาอธิบายกระสินมานี่ควบวิปัสสนาไปด้วยความจริงไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งใจจะควบวิปาาัสสนาญาณแต่เรื่องมันลงไปด้วย แต่ตอนไหนเป็นมิปัส,สนาย,ยังจะไม่ธิบายหรือว่าไม่สำคัญอะไรนะักทีนี้ในการต่อมาปรากฏว่าจิตของเรามีความมั่นคงมากขึ้นเมื่อความมั่นคงดีขึ้นนี่ก็แสงก,ก็สีน,นี่ภาพของก็สินก็มีความแจ่มใสมากขึ้นเป็นของธรรมดา เมื่อภาพของกสิณมีความแจ่มใสมากขึ้นจิตก็จะมีการทรงตัวมากขึ้นเมื่อจิตมีการทรงตัวมากขึ้นอารมณ์สมาธิก็ดีกว่าตอนนี้ภาพของกสิณแทนที่จะเป็นภาพสีขาวจะมีควายสีขาวแท่งทึบใหญ่โตเห็นชัดเจนแจ่มใสมีการคล่องอยู่ในอารมณ์ ตอนนี้กําลังจิตมีความสุขมากตอนนมัตยวังอีกตอนหนึ่งในช่วงที่จิตมีความสุขมากนี่บางทีเราจะเพลินเกินไปเพราะเริ่มจับภาพกสินมืาอไ่จิตก็ทรงตัวเมื่อทรงตัวแล้วมีความสุขสันทันสายยังไม่เคยปรากฏมาในการก่อนมาระยระนี้แหละที่เขาบอกว่าต้องมีครูบาอาจารย์คอยแนะนำ แต่ว่าเวลานี้เรามีเสียงแล้วนี่ไม่ต้องเป็นนำนั่นไม่ต้องเป็นสอนกันที่บ้านสงสัยขึ้นมาเมื่อไรก็เปิดเสียงฟังได้ทันทีเมื่อการจิตทังตอนนี้การเจริญสมาธิจิตการทรงภาพกัสินเราจะใช้เวลานานเท่าไรก็ได้ตามอธัธยาสายของเราเรื่องการทรงเวลาน,านานนี้จำเป็นต้องฝึก ฝึกให้คล่องตั้งแต่สิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงแต่เมื่อจะฝึกตั้งเวลาก็ควรกำหนดเวลาไว้ย่าให้มากเกินไปเพราะว่าร่างกายของเรานี้ต้องการมีการพักผ่อนถ้าทำเครียดเกินไปทำมากเกินไปตอนนี้และบรรดาท่านทั้งหลายที่ท่านกล่าวก็ไม่บอกว่า คนที่ไปโรคกระสินเทียนแตกแล้วก็เป็นบ้าแต่ความจริงเทียนมันไม่ได้แตกเทียนไม่ได้ไม่ทําลายใครกระสินไม่ได้ทําให้คนเป็นคนบ้าเราเองเท่านั้นที่ทําตัวเป็นคนบ้าที่ทําตัวเป็นคนบ้าก็เพราะว่าไม่มีความไม่มีความจําในเรื่องราวของกระสินอย่างปฐวีกสินนี่ดีไม่ดีเราจะเห็นเป็นผืนแผ่นดินใหญ่เพื่อบเต็มอากาศ ลอยมาเพื่อจะทับเรานี่ถ้าหากว่าเรามีความหงวงใหญ่ในร่างกายหงอยใหญ่ในชีวิตเราก็คิดว่านี่ถ้าจะไม่ไหวเสียแล้วนี่ตายแล้วเลิกดีไม่ดีก็โดดตึงตังโคลงคลามหนีไปอย่างนี้ไม่คบบาอย่างบางท่านท่านหนึ่งจเจริญเตโชกศิน์เมื่อโอกานิมิโงเตโชกสินปรากฏขึ้น เห็นเป็นไฟกองใหญ่สีโตมลุกท่วมเต็มไปทั้งโลกน้าอากาศเต็มไปหมดมันล้อมใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีเริมนึกถึงเรื่องกสะสินไปตกใจร้อนเด๋ยวกลมวไฟไม่บ้านไฟไม่บ้าน,ไไานลุกจะโดดหน้าต่างตบตงมาดีว่าข้างบ้านมีคลองลงน้ำตูลงไปแล้วต่อแต่นั้นไปก็ทำกสะสินไม่ได้ใจไม่ดี ในเฉพาะเท่านั้นในเรื่องการเจริญกสิงก็งกตามกรรมฐา,านเองก็ตามก่อนที่จะเริ่มทําจิตเป็นสมาธิให้ำกระทํากําลังจิตคิดไปอยู่เสมอว่าชีวิตนี้ไม่มีความหมายมันจะอยู่มันจะตายก็เป็นเรื่องของมันไม่เกี่ยวข้องกับเรามันจะตายเมื่อไหร่ก็เชิญให้มันตายไปตามอธัธยาศัย เื่อภาวะของกสิลภาคจะมีอะไรปรากฏขึ้นเป็นเรื่องเล็กสำหรับเรายิ้มเสมอถ้าเขาแสดงอาการปรากฏชัดว่าเขาจะทำลายเราจะฆ่าเราภาคกศิน์ลอยมาจะทับเราถ้าิดเป็นเป็นเตโจจนเป็นเตโชกสิน์ถ้าภาคเตโชกศิล์จะเข้ามาไหมคือไฟจะไปไหมก็ยิ้มได้ใจยิ้มไม่เสมอว่าถ้าตายเวลานี้เราเป็นพรหม เรามีความสุขกว่านี้มากเลือดเนื้อและร่างกายชีวิตนี้ไม่มีความหมายสำหรับเราเรามีความต้องการอย่างเดียวคือความดีของจิตนี่เพียงเท่านี้จิตตั้งไว้อย่างนี้เป็นเอกขาตาลมก็ให้ทรงตัวอยู่เรื่องความตายไม่มีความสุาขัดเรื่องการตกใจของกสินที่จะปรากฏมันก็ไม่มี เพราะอะไรท่าทิ้งที่มันปรากฏมันมุ่งทําลายชีวิตมันไม่มุ่งทําลายจิตใจให้การทําลายชีวิตก็หมายความมาทาให้ใจสะเทือนถ้าจิตเราเกาะอยู่ถ้าเราไม่สนใจสิอย่างเดียวเห็นภาพกระสินลอยมาอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเขาจะฆ่าเขาจะตีเขาจะดา่าเขาจะทาร้าย ภาพสัตว์ใหญ่เดินเข้ามาจงลึกว่าไอ้ในห้องของเรานี่ปิดประตูใส่กรอนมันให้ดีสถานที่ทำยาให้มีอะไรเป็นที่สงสัยว่ามีใครจะเข้ามาได้แล้วภาพอย่างนั้นอาการอย่างนั้นสัตว์แบบนั้นมันจะมาจากไหนนอกจากว่าเป็นภาพนิมิตท,ที่เกิดขึ้นด้วยกำลังจิตท,ที่จับภาพกระสินนั่นเองนี่ตอนนี้สำหรับท่านที่ปฏิบัติ พื่อสมาบัติแปดจะต้องทรงตัวให้ดีสร้างสร้างความมั่นคงในอารมณ์ของจิตก่อนจะทำหรือว่าไม่ใช่ก่อนจะทำาลววันทั้งวันให้มีความรู้สึกว่าร่างกายของเราไม่มีความหมายร่างกายของบุคคลอื่นที่เนื่องกับเราไม่มีความหมายทรัพย์สินนั่งหลายในโลกนี้ที่เป็นสมบัติของเราที่พ่อให้แม่ให้จะทำมาได้ หรือว่าใครเขายกให้ก็ตามไม่มีความหมายสําหรับชีวิตชีวิตเราถ้าตายไปแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีประโยชน์เวลานี้เราไม่มีความห่วงใหญ่ในใดสิ่งใดๆเลยแม้แต่ร่างกายและชีวิตคิดไว้เสมอว่าเราจะต้องเอาชนะกะสินให้ได้ยังไง,ไงก็ตามเราจะทรงสมาบัตแปดให้ได้อย่าลืมนะ พอที่พูดมาเมื่อกี้นี้เป็นวิปาาัสสนาญาณแต่ก็ควรจะคิดไว้ด้วยเพื่อช่วยให้เรามีประโยชน์มีประโยชน์ในตอนไหนถ้าหาว่าท่านได้สมาบัตแปดเมื่อไรไม่เกินเจ็ดวันท่านก็ได้อรหันต์แต่คิดแบบนี้มันลำบากมากนักไหมการคิดไว้แบบนี้การทรงจิตไว้แบบนี้ลำบากไหมพูดตามส่วนแล้วมันก็เป็นกำไร นี่เรามาคุยกันต่อไปเมื่อภาพกระสินปลายกดเป็นแบบนั้นให้ทรงอารมณ์มาให้ดีเมื่อภาพกระสินกลับกลายจากสีขาวเป็นสีปละกลายพลิกแพรวพราระยับบางทียามาเต็มอากาศบางทีเเม็นกอนเล็กบางทีก็เเม็นกอนใหญ่ เห็นเ็นก้อนเล็กเราก็บังคับให้ใหญ่เห็นใหญ่บังคับให้เล็กให้สูงให้ต่ำให้ตามอัยาศิยตอนนี้ท่านเรียกว่าปฏิภาคคณิมิตสำหรับปฏิภาคคณิมิตนี่ถ้าเรียกเป็นฌานเรียกว่าปฐมฌานพื่อคำว่าปฏิภาคคณิมิตนี่รวมฌานทั้งหมดตั้งแต่ฌานที่หนึ่งถึงฌานที่สี่ในรูปฌานอรรถบรรดาท่านบุทธบริษัททุกท่าน เวลาที่จะแนะนำกันมันก็หมดแล้วสำหรับในตอนนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี